ผิวหยาบกร้านดูไม่ใสนะครับ ใช้อะไรดีนะจริงๆผมเป็นคนหนึ่งที่เป็นผู้ชายผิว T-zone นะครับคือมัน ตรง T-zone แล้วก็แห้งตรงแก้มนะครับ ดังนั้นผมเคยเป็นคนหนึ่งที่ไม่ค่อยดูแลหน้าตัวเองมาก่อนนะครับเพิ่งมาดูแลหน้าตัวเองเมื่อประมาณสัก หก ปีที่แล้วนะครับเพราะว่าไปศึกษาเรื่อง aesthetic ก็คือศาสตร์เกี่ยวกับความงามมาทำให้รู้ว่าอ๋อจริงๆ ผิวหน้าเราเนี่ยมันจะแย่ลงตามกาลเวลาถ้าเราไม่ดูแลมันนะครับ เทคนิคของผมไม่ง่ายนะครับ ข้อที่ หนึ่ง คือใช้ผลิตภัณฑ์ที่อ่อนโยนกับผิว ที่ไม่ก่อให้เกิดสิวนะครับ ส่วนใหญ่มันก็จะเขียนว่าอ่า non comedogenic นะครับหรือ non allergy หรือ hypo allergic ประมาณนี้นะครับ คุณสามารถเลือกผลิตภัณฑ์แบบนี้ได้เวลาเลือกนะครับ ข้อที่ สอง คือเลือกผลิตภัณฑ์ที่ไม่ดึงความชุ่มชื้นออกจากผิวนะครับ โดยส่วนตัวแล้วผมผลิตเองเพราะว่าผมสังเกตเห็นว่าผลิตภัณฑ์ส่วนใหญ่ในประเทศไทยแล้วกันนะครับเป็นผลิตภัณฑ์ที่หลังใช้แล้วจะมีริ้วรอยเล็ก ๆ เกิดขึ้นนะครับ ดึงความชุ่มชื้นออกไปทำให้หน้าแห้งกร้าน พอหน้าแห้งกร้านเนี่ยต่อให้คุณเติมครีม ยี่ห้อบลาบลาบลานะครับกระปุกละหมื่นเข้าไปมันก็จะหน้าไม่ดีนะครับ ดังนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดคือตัวแรกที่ใช้คือผลิตภัณฑ์ล้างหน้านะครับ ผมใช้ปัจจุบันนะครับ ตัวที่ใช้ในคลินิกอยู่คือ Infused Water Cleansing Gel นะครับ ยอดขายถล่มทลายมากคุณสามารถไปดูใน Shopee ได้นะครับ ดังนั้นอ่ะให้ทีมงานเอาภาพให้ดูนะครับ แล้วคุณจะได้ไปหาดูได้นะครับอ่ะข้อที่ สามสำคัญมากคือหลังจากที่คุณใช้ผลิตภัณฑ์ทุกอย่างแล้วนะครับอ่าล้างหน้าโทนเนอร์ essence นะกันแดดนะครับ ตัวสุดท้ายก่อนที่คุณจะแต่งหน้าถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะผมแนะนำให้ทา primer ไป Makeup Primer เนี่ยในปัจจุบันนะครับมันพัฒนาสูตรนะครับผมได้มีโอกาสนะครับไปต่างประเทศบ่อยๆ ผมก็ไปสังเกตนะครับว่า Makeup Primer เนี่ยจริงๆมีหลายตัวมากบนโลกใบนี้มีเป็น สิบ ตัวครับแต่ตัวที่ใช้แล้วผมรู้สึกว่าดีมากมียี่ห้อหนึ่งนะครับเป็น counter brand กระปุกหนึ่งแพงมากเลยประมาณหมื่นหนึ่งนะครับผมก็เอามาดูแล้วก็ปรับสูตรให้เข้ากับประเทศไทยนะครับกลายเป็น Makeup Primer ตัวนี้อ่ะเดี๋ยวให้ทีมงานเอาภาพให้ดูนะครับ Makeup Primer ตัวนี้เวลาคุณทามันจะเบลอรูขุมขนแบบที่คุณเห็นเนี่ยนี่ผมไม่ได้แต่งหน้าคุณลองดูนะครับผมไม่ได้แต่งหน้านะครับแต่ผิวหน้าของผมเนี่ยมันดูเรียบเนียนรูขุมขนมันเบลอแล้วจับดูเนี่ยมัน smooth skin มากเลย smooth skin คือผิวมันจะนุ่มเนียนมากเลยหลังใช้ภายใน สามสิบ วินาทีนะครับคุณลองไปใช้แค่หลอดเดียวคุณจะรู้เลยว่าว้าวมีผลิตภัณฑ์แบบนี้ใช่ครับเทคโนโลยีในปัจจุบันมันเปลี่ยนไปแล้วนะครับมันทำให้การที่เราไม่ต้องแต่งหน้าเนี่ยหน้าสดเราก็จะหน้าเจ๋งๆแบบนี้ได้เลยนะครับใครอยากดูตัวอย่างนะครับ Make Up Primer พิมพ์คำว่า Primer นะภายใน สิบ นาทีถ้าแอดมินผมไม่ตอบข้อความนะครับเพื่อนๆสามารถทักใน LINE แอด ดร.ทีม หรือ Inbox ของ Facebook ก็ได้นะครับรักทุกคนนะครับผมบอกได้เลยว่าทุกคนสามารถหน้าใสหน้าเนียนไม่แพ้ชาวเกาหลีแน่นอนนะครับใครชอบดาราไอดอลเกาหลีผมบอกได้เลยว่าคุณสามารถผิวเป็นแบบเขาได้เลยนะครับโดยที่ไม่ต้องพึ่งเครื่องสำอางนะครับรักทุกคนนะครับใครชอบไอเดียในคลิปนี้สามารถกดไลค์กดแชร์ให้หมอทีมได้รักทุกคนนะครับสวัสดีจากแคนาดาแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ